ช้างป่าพลัดหลงช่วยเหลือลูกช้างที่พลัดหลงแม้หลายๆ ตัว นำเรื่องราวการพลัดหลงของช้างป่าพร้อมที่มาที่ไปว่า เหตุใดพวกช้างเหล่านี้ ถึงได้พลัดหลงจากฝูงมาบอกกัน ช้างป่าพลัดหลงเกิดจากโดยธรรมชาติของลูกช้างที่เพิ่งเกิด และช้างจะดูแลเป็นอย่างดี แถมในฝูงช้างป่าเองมีช้างเพศเมียตัวอื่นๆ เป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลให้อีกทาง แต่บางกรณีที่นำมาซึ่งการพลัดหลงจากฝูงของลูกช้างป่า เกิดขึ้นได้หลายปัจจัย เกิดจากการที่ฝูงถูกไล่ล่าหรือตกใจจากกลิ่น หรือเสียงที่ผิดปกติ เสียงระเบิด เสียงอาวุธปืน จนทำให้ฝูงช้างเตลิด ส่งผลให้ลูกช้างที่ยังเด็ก ตามฝูงไม่ทันเกิดจากการบาดเจ็บ ติดปวดแก้ว เครื่องมือสำหรับจับสัตว์ ตกท่อสูงจนร่างกายได้รับบาดเจ็บ ทำให้ตามฝูงไม่ทันจึงถูกทิ้ง เกิดจากการเจ็บป่วยของลูกช้างเป็นโรคติดเชื้อ ส่งผลให้ไม่มีแรงเดินตามช้างตัวอื่นๆ ในฝูงไม่ทัน แม้ช้างและฝูงจำเป็นต้องทิ้งลูกช้าง และเป็นพาหะให้เกิดโรคติดต่อในโขลงช้างได้ เป็นสาเหตุให้ลูกช้างถูกทิ้งได้เช่นกัน เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในฝูงทักโดยเฉพาะลูกช้าง เกิดเฉพาะลูกช้างป่าที่ไม่ชินกับพื้นที่ เป็นที่มาของการพลัดหลงจากฝูงได้ กรณีนี้เคยเกิดขึ้น ลูกช้างป่าพลัดหลง ลูกช้างป่าพลัดหลง ช้างป่าพลัดหลงช่วยเหลือลูกช้างที่พลัดหลงแม้หลายๆ ตัว นำเรื่องราวการพลัดหลงของช้างป่าพร้อมที่มาที่ไปว่า เหตุใดพวกช้างเหล่านี้ ถึงได้พลัดหลงจากฝูงมาบอกกัน ช้างป่าพลัดหลงเกิดจากโดยธรรมชาติของลูกช้างที่เพิ่งเกิด และช้างจะดูแลเป็นอย่างดี แถมในฝูงช้างป่าเองมีช้างเพศเมียตัวอื่นๆ เป็นพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลให้อีกทาง แต่บางกรณีที่นำมาซึ่งการพลัดหลงจากฝูงของลูกช้างป่า เกิดขึ้นได้หลายปัจจัย เกิดจากการที่ฝูงถูกไล่ล่าหรือตกใจจากลิง หรือเสียงที่ผิดปกติเสียงระเบิดเสียงอาวุธปืน จนทำให้ฝูงช้างเตลิดส่งผลให้ลูกช้างที่ยังเด็ก ตามฝูงไม่ทันเกิดจากการบาดเจ็บติดปวดแก้ว ไม่มีแรงเดินตามช้างตัวอื่นในฝูงไม่ทัน แม้ช้างและฝูงจำเป็นต้องทิ้งลูกช้าง และเป็นพาหะให้เกิดโรคติดต่อในโขงช้างได้ เป็นสาเหตุให้ลูกช้างถูกทิ้งได้เช่นกัน เกิดจากการเปลี่ยนแปลงในฝูงทัพโดยเฉพาะลูกช้าง เกิดเฉพาะลูกช้างป่าที่ไม่ชินกับพื้นที่เป็นที่มาของการพลัดหลงจากฝูงได้ กรณีนี้เคยเกิดขึ้น ลูกช้างป่าพลัดหลง ลูกช้างป่าพลัดหลง ลูกช้างป่าพลัดหลง